สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมและรับฟัง เรื่องเล่าหน้าปากซอยกับผมโจ๊กหมีเจ็ดป่าช้า วันนี้ผมมากับเรื่องเล่าขนหัวลุกจากชาวบ้านแถบนี้ ว่ากันว่ามีผีเด็กสาวที่เฮี้ยนมากๆอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ร้างหลังหนึ่ง กินพื้นที่มากกว่า100 ไร่กันเลยทีเดียว น่าสนใจมากเลยครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับคนในพื้นที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ มาติดตามกันครับว่า เราจะได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับผีเด็กสาวตนนี้ ขอเชิญคุณแอด10 บาท มาเล่าประวัติความเป็นมาของคฤหาสน์หลังนี้ กับเรื่องที่ชื่อว่า สาวน้อยในยามค่ำคืนครับ สวัสดีครับคุณแอด10 บาท
สวัสดีครับพี่โจ๊กหมี
สวัสดีครับคุณแอด เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวสักนิดนะครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคน ผมแอด10 บาทนะครับ ผมรับอาชีพเก็บของเก่าขายแถวนี้ครับ
กระชับมากเลยครับ โอเคคุณแอด ผมได้ยินเรื่องเล่ามาว่า บริเวณพื้นที่แถวนี้มีผีเด็กสาวอยู่คนหนึ่งเฮี้ยนมาก ไล่หลอกหลอนชาวบ้านเขาไปทั่ว เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
โอเคครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจำมาจากยายอีกที อาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะครับ คืองี้ครับพี่โจ๊กหมี ยายผมเล่าว่าเมื่อสมัยแกสาวๆ แกมาทำงานแถวนี้เป็นสาวโรงงานนี่แหละครับ โดยยายผมจะต้องเดินผ่านซอยนี้เป็นประจำ ซึ่งซอยนี้เนี่ยข้างหนึ่งมันเป็นทุ่งหญ้ากินพื้นที่กว่า100 ไร่เลยครับ แล้วมีคฤหาสน์เก่าๆอยู่หลังนึงตั้งอยู่ตรงกลาง วันหนึ่งเพื่อนของยายผมเนี่ยมาขอสลับกะให้ไปอยู่กะดึกแล้วบอกยายผมว่าบัว ยายผมชื่อบัวนะครับ บอกว่าบัว พ่อเราโดนรถชนต้องพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลหลายวัน บัวมาสลับกะอยู่แทนเราสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม ยายผมก็อ้ำอึ้งนิดหน่อย แต่ก็ตอบรับเพื่อนด้วยความเห็นใจ อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่ยายผมเนี่ยกำลังเดินกลับบ้าน ก็เดินไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมัดแกะสองข้าง ใส่ชุดเดรสสีขาวกำลังเดินกวาดใบไม้อยู่ ด้วยความที่ยายผมเป็นห่วงว่า เอ๊ะทำไมเด็กสาวมาเดินกลางค่ำกลางคืนแบบไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่อง แกเลยถามว่า หนูจ๊ะ มาทำอะไรแถวนี้มืดๆคนเดียวทำไมไม่กลับบ้าน เด็กคนนั้นหันมายิ้มให้ยายผมว่า อ๋อ เดี๋ยวหนูเสร็จงานแล้วจะกลับ คุณพี่ก็เพิ่งกลับจากทำงานเหรอคะ เหนื่อยแย่เลย โอ้ย เรียกป้าเถอะหนู ป้ากำลังกลับบ้าน แต่ทำงานนี่เหนื่อยจริงหนู หนูต้องเรียนสูงๆนะ จะได้มีงานดีๆทำ ไม่ต้องมาเป็นสาวโรงงานแบบป้า ได้เลยค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนนะคะ อ้อ คุณป้า หนูมีของจะให้ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบ หนูทำเอง อุ๊ย ขอบใจนะ หนูใจดีจังเลย งั้นป้าไปก่อนนะ รีบกลับบ้านล่ะ ว่าแล้วยายผมก็รีบเดินกลับบ้านไป แล้วยายผมเนี่ย แกก็คุยเล่นกับเด็กผู้หญิงคนเนี้ยนะครับ ทุกวัน วันหนึ่งยายผมเห็นมีแก๊งเด็กวัยรุ่นประมาณ 4-5 คนครับ วิ่งตาตื่นออกมาจากทุ่ง บางคนก็โวยวายว่า ผมไม่ได้เอาอะไรไปนะ ผมกลัวแล้วอย่าทำผมเลย เดี๋ยวจะรีบทำบุญไปให้นะ อย่าตามมาเลย ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ เอาไปคืนที่แล้วนะ แล้วแก๊งวัยรุ่นก็รีบบิดมอไซค์อย่างไวเลยครับ สักพักยายผมก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ พูดแทรกขึ้นมาว่า เจ้าพวกคนถอย ไร้จิตสำนึก และอย่ากลับมาอีกนะ ยายผมตกใจหันกลับไปมองก็เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ หน้าซีด ผิวเป็นสีเทา ในตาบวมเป่ง ยายผมตกใจแต่ก็ใจดีสู้เสือทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วรีบใส่เกียร์หมาอย่างไว แล้วหลังจากนั้นยายผมก็ไปลาออกเลยครับ ซึ่งก่อนออกก็มีพี่ที่ทำงานคนนึงเดินมาเล่าว่า เจอน้องนิ่มเหรอ ยายผมงงแล้วก็สวนไปว่า นิ่มไหน ก็ที่เนี่ยกะดึกเขาเจอกันหมด น้องนิ่มเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆใส่ชุดขาวชอบเดินกวาดใบไม้ใช่ไหมล่ะ ยายเงียบแล้วพี่เขาก็เล่าต่อว่าพื้นที่ตรงเนี้ยสมัยก่อนทั้งตำบลเลย มันเป็นที่ดินของขุนนางเก่า โดยมีคุณชาย คุณนาย แล้วก็ลูกสาวหนึ่งคน ซึ่งตระกูลเนี้ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับกฎหมาย คาดว่าน่าจะเป็นทนายความสมัยก่อน อยู่มาวันหนึ่งก็โดนเก็บยกบ้าน ไม่มีใครรอดสักคน แล้วทุกวันเนี้ยก็ยังมีคนเห็นน้องนิ่มอยู่เลย